โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆ คุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคืนวันนี้ยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมผมคัดเอาสามคู่ในคลิปแรกมาฝากกันนะครับไปเริ่มที่เวลาห้าทุ่มตรงกันก่อนครับฟุตบอลลีกของตุรกีแทร็บซอนสปอร์เปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยเดนิซลิสปอร์ครับแทร็บซอนสปอร์เนี่ยมีอยู่สามสิบหกแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะเบซิกตัสมาแบบพลิกล็อกเล็กๆสองต่อหนึ่งด้วยนะครับตัวหลักมีอนาตาซิออสบาคาเซตาสคาเลบเอคูบานนะครับหน้าเป้าเป็นชานีนี่ฝั่งของเดนิซลิสปอร์มีสิบเจ็ดแต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะกอสเทปมา สองหนึ่ง นะครับมีราโดสลาฟมูรันสกี้มาวินบาคาลอสครับข้างหน้าเป็นฮูโก้โรดาเยกาตัวเก่านะครับเกมแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของเดนิซลิสปอร์ครับแน่นอนก่อนเกมแทร็บซอนสปอร์ถูกยกให้เหนือกว่าจะว่าไปตอนนี้กำลังท็อปฟอร์มด้วยนะครับหกเกมหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครครับเจอกับเดนิซลิสปอร์ที่เพิ่งจะกลับมาชนะนัดแรกในรอบแปดเกมนะครับผมมองว่าคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นแทร็บซอนสปอร์นะครับกำลังฟอร์มจัดเลยครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองครับคู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนี่กลับมาแข่งกันในรอบเดือนครึ่งนะครับมิดทิลแลนด์ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับซอนเดอร์ใจสกี้มิดทิลแลนด์มีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุด เปิดบ้านเอาชนะนอร์เจแลนด์มา สามหนึ่ง นะครับมีห้องเครื่องอย่างเอวันแดครับมีฟรองยอนเยก้านะครับข้างหน้าเป็นซอรี่คาบ้าเหมือนเดิมฝั่งของซอนเดอร์ใจสกี้มียี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแรนเดอร์มา ศูนย์หนึ่ง นะครับคู่หน้าเป็นอันเดรสยาคอบเซนเล่นกับฮายี่ไรนะครับเกมแรกเป็นซอนเดอร์จาสกี้นี่ที่พลิกล็อกเอาชนะมา สองต่อศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมคืนนี้มิดทิลแลนด์ถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับคือจะว่าไปเกมในบ้านถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับมิดทิลแลนด์ฤดูกาลนี้ชนะห้าเสมอหนึ่งแล้วแต้มเนี่ยยังเท่าอยู่กับบรอนบี้ด้วยนะครับดังนั้นมิดทิลแลนด์ยังต้องเน้นนะครับแถมประกอบกับต้องเอาคืนใส่ซอนเดอร์จาสกี้ที่เคยแพ้มาด้วยครับผมว่าวัดใจมิดทิลแลนด์เลยครับหนึ่งประตูยืนพื้นมีแน่ๆและน่าจะไปประตูที่สองได้ไม่ยากด้วยนะครับเชียร์มิดทิลแลนด์ครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงนะครับอีกคู่หนึ่งนอร์ทเจแลนด์เปิดบ้านเจอกับบรอนบี้รองจ่าฝูงนอร์ทเจแลนด์มีอยู่สิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้มิดทิลแลนด์มา หนึ่งสาม นะครับมีอาบูฟรานซิสอิกซัตอาตายาคามันดินซูเลมาน่าเป็นตัวทีเด็ดฝั่งของบรอนบี้เนี่ยมียี่สิบเจ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะฮอร์เซนมา สองหนึ่ง นะครับมีเยสเปอร์ลินสตรอมคู่หน้าเป็นไซมอนเฮลุนเล่นกับมิเคลอูเร่นะครับเกมแรกบรอนบี้เปิดบ้านชนะ สามสอง ครับแน่นอนก่อนเกมบรอนบี้ยังถูกยกให้เหนือกว่าแม้ว่ามาเยือนก็ตามนะครับนอร์ทแลนด์เนี่ยฟอร์มแย่มากนะครับแพ้มาสามเกมรวดในขณะที่บรอนบี้นี่ต้องบอกว่า เล่นมา สิบสาม นัดไม่เสมอเลยนะครับ ชนะ เก้า เสมอ สี่ เอาง่ายๆเป็นบอลได้เสียครับ ดังนั้นมาเยือนไม่ต้องคิดเยอะครับ ก็ยังชอบที่บรอนบี้นะครับ ผมมองว่าจะบุกมาชนะได้ในคืนวันนี้นะครับ สรุป สาม ทีมเนี่ยชอบบอลที่เหนือกว่าหมดเลยครับ ชอบไปที่แทร็บซอนสปอร์ มิดทิลแลนด์ และบรอนบี้นะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับ ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง
บ๊ายบาย
เอส ซี ซี เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ตรงนี้